คือว่าแม่จะบอกว่าเพื่อนบ้านทุกคนน่ะเดือดร้อนกับเขาหมดเลย แต่ว่าไม่ไม่มีใครจะเขาจะฟ้องอย่างเงี้ย
อืม นี่จะคู่กันส่งกล้องใช่ไหม
มี
เซ็กซี่ขนาดไหนดูซิ
แม่ดูที่แม่ส่วนมากแม่จะลบหมด
อ่าดู นี่จากบ้านเขาส่งมาบ้านเราหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เป็นจุด
ด้วยนะว่า
ในแกลเลอรี่อ่ะ
ลูกดูดิมันมีอยู่บ้าง
งาน TikTok ของเราอ่ะ
ที่ที่เขาคอมเมนต์มาลูกที่เขาคอมเมนต์มี
ไม่ใช่สิเราเราต้องดูรูปที่ ที่เราแต่งตัว
ออกกำลังกายอยู่
ไหนอ่ะ
เออใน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 ติ๊ก TikTok ที่ว่าดูดูภาพนะลูกตรงไหนที่เขากดกดคอมเมนต์น่ะ
TikTok ใคร อืม
แต่สามีเขาอะลูกมาเรียกแม่บ่อยว่าพี่กุ้งออกกำลังกายเอ่อคุณกุ้งออกกำลังกายนะครับกำลังกายเขาหกสิบสองเลยนะคะ
อืม
มีนะลูกแม่ดู
มี TikTok แล้วมีอะไรอีก
แม่ถ่ายแต่ที่ TikTok แค่นั้นน่ะ
ทำงานอะไรครับ
แม่ขายโจลี่ลูกตอนแรกอะนะแล้วก็ร้านตอนแรกเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็พอมา
อ้าวแล้วใครดูแลพี่ผู้ชาย
แม่จ้างเดือนละสามหมื่น
อ๋อทำอะไรอยู่
ตอนนี้พี่ก็ ร้านสปาดูแลร้านสปากำลังจะนั่นอยู่
เก่าๆที่ยังยังติดต่อขายซื้อเพชรขายอะไรกันอยู่
ถูกต้อง ต้อง ใช่ใช่
ซ่อมเพชรด้วยอะไรด้วยแลกเปลี่ยนด้วย
ใช่ใช่รับ
ครับ ไม่อยากให้ผมรับมาเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ ช่วยเหลือเรื่องอะไรครับ
เรื่องเรื่องกล้องลูก
ครับ
คือมีเพื่อนบ้านนะคะเอากล้องส่องเข้าไปในบ้านเลยค่ะ ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่แม่ออกกำลังกายพอดีแล้วก็นอนดูทีวี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แม่รู้สึกว่ามันมันขาดความอิสระขาดขาดความเป็นส่วนตัวค่ะ
อืม อืมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อจากที่เราเห็นว่าเพื่อนบ้านหลังเนี่ยเขาติดกล้องวงจรปิดที่หันมาทางบ้านเรากี่ตัวครับ
ประมาณสี่ตัวค่ะ
สี่ตัวอืมครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมครับตรงนี้
ก็รู้สึกแม่ทำอะไรแบบบางทีแม่ก็มองกล้องนะแบบว่าคือเหมือนกับว่าติดตามตัวเรามันมันแล้วแม่แบบจะก้มจะอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบมันรู้สึกว่ามันไม่ไม่อิสระนะเนาะ
อืมไม่ปลอดภัยด้วยเนาะ
ไม่อิสระนะลูกใช่มันไม่ปลอดภัยด้วยลูกจะออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกล้องมันหมุนตามเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแม่ออกกำลังกายมันมีจุดนี้จุดเดียวซึ่งแม่ต้องเปิดหน้าต่างตรงนี้
ครับ อืม
แล้วมันทำให้แม่เกร็งอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับจากเท่าจากเท่าที่เราสังเกตมาเนี่ยกล้องเนี้ยหันมาหาเราประมาณนานเท่าไหร่แล้วครับตรงนี้
ค่ะ กล้องกล้องตัวนี้ค่ะที่ส่งมาในบ้านเนี่ยเพิ่งติดก็ประมาณ ต้นประมาณวันวันที่เก้ากุมภาหรือว่าสิบกุมภานะคะ
อืมเพิ่งจะติดเองเป็นกล้องเพิ่งจะติด
เพิ่งจะติด เพิ่งจะติดแล้วก็บนบนหลังคาอีกตัวก็เพิ่งติดค่ะเพิ่งติดเพิ่ม
เพื่อน ครับ ผมสอบถามหน่อยกล้องที่เพิ่งจะติดตัวเนี้ยคือเขา ตั้งใจหันมาที่บ้านเราเลยใช่ไหมฮะ
ตั้งใจหันมาที่บ้านเราเลยส่องมาเข้ามาในบ้านเลยอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ครับ จากกล้องวงจรปิดที่เห็นที่เขาส่องมาตรงบริเวณบ้านเราว่าตรงจุดนั้นนะคุณแม่ใช้ทำอะไรครับตรงนั้น
ออกกำลังกายลูก
อืม
ใช่เพราะแม่ติดกระจกด้วยเวลาแม่เต้นอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ได้ดูท่าดูอะไรคือเหมือนกับรีแลกซ์ตอนเช้าอะลูก
อืม อืมครับ
ใช่ใช่
ลักษณะการแต่งชุดออกกำลังกายของเขานี่เป็นยังไงครับ
ก็เป็นบรานะลูกเป็นบราแบบว่ามันมันกระชับร่างกายน่ะ
ครับ
แล้วก็เต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยลูก
อืมเป็นคล้ายๆ
ใช่
sport bra ชุด
ใช่ sport bra ค่ะ
อ่ากางเกงออกกำลังกายแบบแนบเนื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม บ้านติดกล้องวงจรปิดแล้วหันไปทางบ้านของเราเนี้ยตรงเนี้ยสามารถทำได้ไหมครับ
เอ่อที่จริงแล้วทำไม่ได้นะครับ อันนี้มัน ค่อนข้างที่จะล่อแหลมไปทางเรื่องความผิดกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการอาจจะเป็นเรื่องของการข่มขู่คุกคาม หรือจะเป็นการที่ทำให้เขามีความหวาดกลัว หรือว่าเป็นเรื่องกฎกฎหมายล่าสุดก็คือกฎหมายเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลสิทธิส่วนบุคคลนะฮะ อันนี้เราก็อาจจะเป็นเรื่องของการเหตุเดือดร้อนรำคาญด้วยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมดูจากเอกสารพยานหลักฐานเท่าที่มีเนี่ยเดี๋ยวจะลงพื้นที่ไปดูด้วยว่าบ้านของพี่เขาเนี่ยเป็นจริงอย่างที่ภาพมาปรากฏอย่างนี้หรือเปล่านะฮะหากผมลงพื้นที่ไปดูว่ามันปรากฏตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะพาคุณพี่เขาเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรีนะฮะให้พนักงานสอบสวนรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อจะได้แจ้งข้อกล่าวหากับเพื่อนบ้านที่กระทำแบบนี้นะฮะอย่างน้อยก็เป็นเหตุของความเดือดร้อนรำคาญอย่างหนึ่งแล้วนะฮะสองอาจจะเป็นเรื่องของการข่มขู่คุกคามและที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการที่ตามกฎหมายใหม่นะเรื่องของการข้อมูลส่วนบุคคลนะวันนี้อันนี้เดี๋ยวจะรวบรวมรายละเอียดนะฮะแล้วก็จะไปพบพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับเพื่อนบ้านต่อไปครับ ฝากฝากเตือนด้วยนะครับเพื่อนบ้านเราอยู่อาศัยด้วยกันเนี่ยบ้านทุกบ้านมีรั้วนะครับเป็นทั้งรั้วเหล็กรั้วปูนรั้วความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมว่ารั้วบ้านที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนบ้านนะครับเพราะงั้นผมอยากให้ทุกคนนะครับรู้จักเพื่อนบ้านไว้ เอื้ออาทรต่อกันเอื้ออารีต่อกัน รั้วบ้านที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนบ้านนะครับเพราะงั้นอย่าทะเลาะกันเลยครับหันหน้ามาช่วยเหลือดูแลกันเพราะมีเหตุหนึ่งเหตุใดเนี่ยเราฝากไว้เนื้อเชื่อใจกันได้มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันได้ไม่อยากให้เพื่อนบ้านทะเลาะกันเลยครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันพักอาศัยอยู่ด้วยกันใช้ส่วนกลางด้วยกันใช้ผนังกำแพงอ่ะเดียวกันก็คือรั้วเดียวกันอยากจะให้มาพูดคุยกันนะครับเพื่อนบ้านอาจจะมีการต่อเติมกำแพงที่สูงขึ้นอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยก็น่าจะพูดคุยกันนี้ครับอย่าให้ไปผิดกฎหมายเรื่องพรบควบคุมอาคารหรือเรื่องของการตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยอาจจะไม่มีเจตนาก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้คำนึงถึงเพื่อนบ้าน ว่าเขาจะสูญเสียความเป็นตัวตน สูญเสียอิสรภาพ สูญเสียกิจกรรมที่เขาเคยทำในในบ้านที่เป็นปกติ อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับ ถ้าเป็นความผิดกฎหมายอาญาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีครับ